อย่างเช่น เชียงใหม่อย่างนี้นะคะแล้วก็ในทางภาคอีสานก็ดูที่อุดรด้วยแล้วก็จะขยายไปเรื่อยค่ะแล้วลักษณะที่เราจะขยายออกไปเนี่ยก็จะมีในเรื่องของสวยด้วยแพทย์หรือว่าทาง
ค่ะ ค่ะ
medical
ค่ะ
beauty นี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งภายใต้ชื่อที่เราจะ ออกไปก็คือ Princess Beauty Clinic ค่ะค่ะก็ทุกที่ก็จะใช้พื้นที่ประมาณ400ตารางเมตรขึ้นไปนะคะ
อืม
300-400 ตารางเมตร
ค่ะ
ตอนนี้ ใน ประเทศไทยเองเนี่ยเราก็จะขยายไปในลักษณะของที่ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้นะคะเรากำลังปรับให้สโคปลดลงมาเพื่อจะให้ง่ายต่อการผู้ประกอบการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ไปใช้
อืม
ในเรื่องของธุรกิจความงามผู้ที่สนใจติดต่อเข้ามาก็มาคุยกันได้ค่ะนั้นผู้ประกอบการมือใหม่หรือว่ายังไม่คุ้นชินเนี่ยก็จะไม่ค่อยมั่นใจว่าลงทุนแล้วจะได้คืนทุนเมื่อไหร่
ค่ะ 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 เพราะว่าต้องใช้เงินทุนสูง
ใช่ค่ะเพราะนั้นเราก็ต้องมาปรับรูปแบบใหม่ว่าแฟรนไชส์ต่อไปนี้ในเมืองไทยเนี่ยเราก็จะต้องลด
พื้นที่
สโคปลงมานะคะเอาเฉพาะ บางส่วนซึ่งจะไม่เน้นที่หลาย section แม้กระทั่งในของการแพทย์นี่อาจจะไม่เอาเข้าไป
อืมค่ะ
นะคะก็สวยแบบ สวยด่วนแต่ว่าใช้เครื่องมือทันสมัยเรียกว่าเข้ามาครึ่งชั่วโมงแล้วสวยออกไปได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างปัจจุบันนี้เราก็นำเข้ามานะคะทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายด้วยนะคะเพราะว่าสุขภาพเนี่ยทุกคนจะดูแลเป็นอย่างดีโดยเฉพาะกลุ่มผู้ชายก็มีการดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นนะคะเรื่องของผิวพรรณและก็สุขภาพเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ของผู้หญิงเองเนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คือ สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะเราจะต้องให้สุขภาพภายในดีจะถึงจะสื่อออกมาให้ผิวออกมาดีเพราะฉะนั้นการทานอาหารเสริมปกติแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราจะบอกว่าอาหารเสริมนั้นไม่สำคัญเนี่ยก็คงพูดได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการรับประทานอาหารทุกวันของเราเนี่ยเราไม่ได้แน่ใจว่าเราทานได้ครบหมู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ เสริม อืม ค่ะ
อาหารเสริมนั้นจะเข้าไปช่วยเสริมให้เราได้รับสารอาหารครบหมู่มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของผิวพรรณและความงาม
ค่ะ
จริงๆพื้นๆนะคะที่เราก็ทราบกันดีว่า ผู้หญิงที่จะดูดีและสวยได้นั้นก็สิ่งแรกคือต้องดูแลตัวเองนะคะอย่างต้องขยันนะคะแล้วก็สังเกตดูตัวเองด้วยทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าปฏิบัติได้เนี่ยก็จะทำให้เราสุขภาพดีค่ะแต่อย่าลืมค่ะถ้าหากมีปัญหาเราก็ต้องหาสถานเสริมความงามที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็เชื่อถือได้อันนั้นก็ต้องช่วยได้อีกทางหนึ่งค่ะ
อืมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการก็ต้องขอขอบคุณคุณกนกพรมากค่ะที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลกับทางรายการเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเราก็ได้รับความรู้และก็สาระต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วสำหรับช่วงหน้าค่ะ ช่วง special ดารา เราจะไปดูธุรกิจของดาราคนไหนนั้นช่วงหน้าค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
มาพบกับช่วงที่ 3 ของรายการนะคะ เป็นช่วง Special ดาราค่ะ วันนี้นะคะเอาใจคุณสาวๆค่ะ พาไปดูธุรกิจดาราเกี่ยวกับความสวยความงา
อืม แน่นอนเลยบุกเข้าไปเลยอืม
ม ใช่วันนี้นะคะ ธุรกิจที่เราเอามาฝากกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือธุรกิจของคุณแอนซิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ค่ะ
อ่าที่รู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะคุณแอน
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆ ตอนเธอสาวๆเนี่ย เธอเป็นดาราที่ดังมากเลยนะเขาบอกว่าเธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนางแบบแฟชั่น
อ่า ใช่ ค่ะ อืม
ในนิตยสารวัยรุ่นนะคะ แล้วก็เดินแบบจนมีชื่อเสียงเป็นที่นิยม
อืมอืมอืม
เนื่องจากเธอเนี่ยมีหน้าตาน่ารักนะ อย่าว่าแต่เมื่อก่อนเลยค่ะ
อืม
ถึงตอนนี้เธอมีอายุเยอะแล้ว แต่หน้าตาเธอเนี่ย
ค่ะ สวยเป๊ะอยู่เลยนะ
ใช่ยังเด้งอยู่เลยนะ
อืม
ยังดูแบบไม่ต่างอะ่ะ
อยากรู้เคล็ดลับเลยเนาะ
เอ
เอ
อ
อ
วันนี้เราก็เลยพาไปดูไงแนทธุรกิจความสวยความงาม
อืม ถูกต้อง
ที่เธอได้เปิด ตัว
อืม
ไปเมื่อไม่นานมานี้เองเนาะ
ไม่นานมานี้เองถูกต้องค่ะก็คือว่าคุณแอนซีเรียมนะคะก็ได้ทุ่มงบกว่า80ล้านบาท
เออ 80 ล้าน
อืมทำนี่ขึ้นมาเลยเป็น
เอาไปทำอะไรคะแนท
Slimming Plus
Slimming Plus
อ่าเคยได้ยินใช่ไหม
คือเมื่อก่อนเธอก็มีอยู่แล้วใช่ป่ะแบบอะไรนะ Slim by Serum อะไรสักอย่างอะ่ะ
อ่าอ่าอ่าถูกต้องใช่นะคะแต่ว่าคุณซีเรียมนะคะก็ได้ยกเครื่องเขาเรียกว่ายกเครื่องแล้วก็บอกเลยว่าเป็นซีเรียมบิวตี้แคร์นะคะจะเปิดใหม่
เออ อืม เปิดใหม่เลย
กลางปี
อื
อืมเผยโฉมว่าถ้าไปได้สวยเนี่ยนะคะเขาก็จะบุกตลาดต่างประเทศเลยด้วย
ม ว้าว เรียกได้ว่า go inter
อ๋อ go inter อ่า
เอ อ แบรนด์ไทย
ตอกย้ำความสำเร็จไปเลยทุ่ม80ล้านบาทไปเลยทำ Slimming by Plus นะคะซีเรียมรู้ไหมว่ามีกี่สาขาแล้ว
อืม กี่สาขาแล้วคะแนทตอนนี้
8 สาขาแล้วนะคะ
แต่สาขาคือตกสาขาละ10
ใช่
ล้านเลยหรือเปล่า
หวังเลยก็คือแบบว่าขอแบบว่ารายได้ขอทะลุแล้วกันเบาๆ 200
เบาๆ 200อะไรคะ
ไม่ใช่200บาทหรอก200บาท200ล้านบาท
200 ล้านบาทอุ้ยแม่เจ้าเศษเงินจัง
อ่า เศษเงิน
เออเศษเงิน
เศษเงินเรา
เศษไม่เศษเงินเขา
อ๋อ
เออ
เศษเงินเรานี่2-3 บาท
เอออ่ะ
ค่ะก็คือนะคะก็คือมีนายชโลธรเสงสมวงศ์นะคะเป็นกรรมการผู้จัดการนันรพัฒน์จำกัดนะคะผู้ดำเนินธุรกิจด้านแฟรนไชส์เนี่ยที่ให้บริการเกี่ยวกับด้านความงามแล้วก็สุขภาพนะคะภายใต้ร้านซีเรียมบิวตี้แคร์นั่นแหละ
อืม อืม
ก็บอกว่าตามแผนดำเนินธุรกิจของบริษัทนะคะจะเดินหน้าลงทุนเองแล้วก็แบรนด์ซีเรียมเนี่ยจะมุ่งไปเรื่องการขายแฟรนไชส์มากกว่า
แฟรนไช ส์
ก็คือที่ผ่านมา2แบรนด์เนี้นะคะก็ยังมี position ที่ทับซ้อนกันอยู่ก็คือในนั้นปีนี้นะคะแบรนด์ซีเรียมบิวตี้แคร์ที่จะออกมาเนี่ยก็คือว่าต้องมีการปรับ
ปรับกลยุทธ์เขาเรียก
ผลแบบ ใหม่หมดเลย
เออปรับรูปแบบ
อ้อ ใช่คาดว่ากลางปีนี้ก็จะได้เห็นรูปแบบใหม่นั่นเอง แต่ในปัจจุบันนี้นะคะแบรนด์ของคุณซีเรียมเนี่ยมีสาขาที่ลงทุนเอง1สาขาแล้วก็มีแฟรนไชส์อีก
หนึ่งสาขา
5-6 สาขาไง
โอ้โหเรียกได้ว่าผลตอบรับก็ดีนะไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะเปิดธุรกิจแฟรนไชส์ได้
ใช่ แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบปรับปรุงธุรกิจแบบ
เออเขาปรับกลยุทธ์ใหม่เนาะ
นิดนึง ใช่แล้วก็แบบแต่เริ่มรุกหนักขึ้นนะคะในเรื่องของการขายแฟรนไชส์
โอ
ก็คือ้จะได้ขยายไง
ใช
มีรายได้มากขึ้น
่ ตอนนี้มีห้าหกสาขา
ถูกต้องนะคะแล้วก็กล่าวอีกว่าถ้าเกิดว่าปีนี้ซีเรียมบิวตี้แคร์เนี่ยโฉมใหม่เนี่ยไปได้สวย ปีหน้าก็จะบุกตลาดต่างประเทศ
ตลาดต่างประเทศอย่างที่บอกไปว่าโกอินเตอร์กันเลยที เดียว
go inter แบบอเมริกานะคะก็คือเป็นการร่วม
ไปหมด
partner นะคะเขาบอกว่าทั้งในประเทศดูไบแล้วก็สิงคโปร์
ว้าวคือดูไบนี่รวยนะ
เป็นประเทศที่แบบ <laughs> กำลังจะบอกว่า
สิงคโปร์นี่รวยนะ
เม็ดเงินนี่อัดฉีดมาก
จ๊ะ รวยมากนะจ๊ะ
แล้วของในประเทศไทยมั่งประเทศไทยนะคะปีนี้เนี่ยเขาก็จะรุกในส่วนของแบรนด์ Slimming Plus เหมือนเดิม
อ๋อ
ก็คือแบบว่ามุ่งแบบอย่างเต็มที่ไปเลย
อืม
แล้วก็จะเพิ่มขยายสาขาเนี่ยเป็น8สาขา
โอ้โห
ในกทม 6สาขานะคะก็จะมีในเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
ช่วงมีนาคมช่วงเดือนนี้หรือว่าจะเป็นซีคอนสแควร์เดือนหน้าพฤษภาคมนะคะแล้วก็แถวย่านสุขุมวิทต่างจังหวัดก็มีนะคะมี2สาขาก็คือเดอะมอลล์โคราชแล้วก็ภูเก็ต
อืม อืม คือเรียกได้ว่าเปิดในทำเลที่แบบว่าดีสุดๆไปเลยในแต่ละสาขา
ใช่ แต่ละสาขาก็ใช้เงินเบาๆ
เบาๆเท่าไหร่คะแนท
7-10 ค่ะ
10 บาท
10 ล้านบาทค่ะ
10 ล้านบาท
ตกนะคะตกคำว่าล้านไป
7 ถึง
หรือคาดว่าจะใช้รวมๆงบก็ประมาณ80
10 ล้านบาท
ล้านบาทเบาๆ
เบาๆเศษเงินอีกแล้ว
<laughs> เบาๆตัวเบาเลยค่ะ
ตัวเบาเลยค่ะ
ใช่ขยายทั้งหมดนะคะจากปีก่อนเนี่ยเปิดให้บริการ7สาขานะคะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2สาขา
อืม
เท่านั้นแหละส่วนนายชโลธรยังกล่าวต่อนะคะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดี
อ
มีการเติบืโตขึ้นประมาณ
ม
50%ตามเป้าเลยที่วางไว้
ตามเป้าที่วางไว้เลย
ก็คือคาดหวังไว้ยังไงก็ได้ตามเป้าเลยคิดไว้มูลค่านะคะไม่ต่ำกว่า100ล้านบาทเลยทีเดียว
100 ล้านบาทเบาๆอีกแล้ว
เบาๆอีกแล้วใช่แต่ในขณะนี้นะคะมีการขยายสาขาที่เพิ่มตัวมากขึ้นเนาะ
เศษเงินฉันจ้ะ อื
แล้วก็เชื่อว่าจะส่งผลให้ภาพรวมการแบบว่ากำไรเนี่ยมันจะมากขึ้นด้วย
ก็เรียกได้ว่า มาเพิ่มมากขึ้นด้วย
ถูกต้องก็คือต้องไม่ต่ำกว่า50%อ่ะ
50% เออประมาณ 200ล้านบาท
อืม ก็ไม่สูงเท่าไหร่เบาๆ <laughs> ใช่แล้ว200ล้านบาทนั่นเองนะคะก็คือต้องมาจาก
เบาๆเออ
Slimming by Plus by โดยซีเรียมเนี่ยนะคะประมาณ 80%แล้วก็มีซีเรียม
อืม
Beauty Care อีกประมาณ 20%
อืม
รวมกันก็จะแบบว่านะเออ
เรียกได้ว่ารุกหนักกันเลยทีเดียวกับธุรกิจความสวยความงาม่
ใช
ที่จะมาส่งต่อความสวยให้กับสาวๆได้สวยกันได้ทั่วทุกภูมิภาคนะ
ค่ะ อืม ใช
เพราะเดี๋ยว่นี้ก็อย่างที่แนทบอกไปว่ามีออกไปต่างจังหวัด
ถูกต้อง
สาวๆต่างจังหวัดก็ไม่ต้องน้อยใจบอกว่าทำไมไม่มาเปิดบ้านฉันบ้างนะ
ค่ะ เออ
เออก็นี่ไงมาเปิดบ้านฉันแล้ว
บ้านไหน
อ่ะก็ที่ไหนอะเดอะมอลล์โคราชไง
เอาได้ค่ะเธอเป็นคนใต้
ภูเก็ตภูเก็ตไงเออฉันเก็บตังค์เดี๋ยวส่งตังไปให้แม่ฉันที่ตังบอกแม่มาภูเก็ตเลยแม่มาทำสวยที่ซีเรียม
เอาภูเก็ตใต้ เอ้ยนี่เนอะ อ๋อ อ๋อเออเก๋เก๋เก๋พูดแล้วนะ
เออใช่ เออเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนนะคะแม่ขาเออ
<laughs> อ่า
นะ
ค่ะ
สาขาก็มีให้เลือกมากมายเลยใครสะดวกที่ไหนก็
ค่ะ ลองไปดูกันได้
ไป แวะใช้บริการกันที่นั่นได้สำหรับวันนี้นะคะรายการผู้หญิงอยากสวยของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะแต่ก่อนจะจากไปวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจาก
ค่ะ ค่ะ
B1 นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนนะคะช่วยให้คุณผู้หญิงนะคะมีสุขภาพผิวที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ
ค่ะแล้วก็นำเรื่องราวสาระดีๆนะคะมาฝากกันใหม่
ใช
ในครั้ง่ต่อไปสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม